สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรคะ <laughs> เห็นไหมคะ มีเครื่องปั่นค่ะ ทายซิว่าจะทำอะไร อ่าละค่ะ วันนี้เราจะมาปั่นข้าวนะคะ ปั่นข้าว ข้าวคั่วค่ะ มาดูวิธีการปั่นกันเลยค่ะ ทายสิคะว่าปั่นแล้วไปทำอะไร ลองดูนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นข้าวที่เราคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เหลืองนะคะ เป็นข้าวสาข้าวสารหรือข้าวเจ้าค่ะ นะคะ อ่ะ ตอนนี้มาดูวิธีการปั่นค่ะ วันนี้เราใช้ข้าว ห้าร้อย กรัมนะคะ เราก็จะเอาข้าวเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในเครื่องโม่นะคะ เอาแบ่งเป็นสองครั้งนะคะ ครั้งละ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ โดยประมาณนะคะ โดยประมาณ อ่า อ่าใส่ไว้ในนี้ก่อน เพื่อความเรียบร้อย อ่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เก็บก่อน เก็บความไม่เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นก็จะเอาฝาเนี่ยค่ะปิดค่ะ อันนี้เป็นเครื่องปั่นนะคะ เราจะเปิดนะ ใช้ไฟปั่นนะคะ มาไม่เอ่ย ดังดีนะคะ <laughs> ตอนซื้อมาใหม่ๆก็ไม่ค่อยดังค่ะ ใช้ไปใช้ไปจะดังนะคะ อีกสักนิดนะคะ เอาละค่ะ ได้แล้วนะคะ พอประมาณนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ เดี๋ยวจะปั่นอีกสักครั้งนะคะ เราก็จะเทใส่เครื่องร่อนของเรานะคะ นี่เป็นเครื่องร่อนค่ะ นะคะ ใส่เครื่องร่อนไป เราจะพักไว้สักแป๊บหนึ่ง ใส่ถาดนี้นะคะ เราจะพักไว้สักแป๊บหนึ่ง เทใส่ค่ะ เทใส่ในเครื่องร่อนของเรานะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการร่อนนะคะ เดี๋ยวขอปั่นอีกครั้งหนึ่ง นะคะ จะได้เยอะๆดี อ่า จากนั้นก็เอาจากข้าวใส่ไปนะคะ อันนี้ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ วันนี้เราทำข้าว ห้าร้อย กรัมค่ะทั้งหมดนะคะ ข้าวนี่เวลาคั่วต้องคั่วให้หอมๆนะคะ ขนมถึงจะอร่อยค่ะ เอาละค่ะ ปั่นอีกสักครั้ง อ่า โดยประมาณนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ในเครื่องโม่ก่อนนะคะ ตอนนี้มาดูวิธีการร่อนค่ะ ดูวิธีการร่อนค่ะ เขาร่อนกันอย่างไรนะคะ อ่า อันนี้หลบกล้องไปก่อนนะคะ อ่ะ ใส่ถาดนี้นะคะ เมื่อกี้นี้ อ่า ในถาดนะคะ นะคะ วิธีการร่อนค่ะ เราก็จะ ใส่ไปในเครื่องร่อนนี้นะคะ เอาอันนี้ก่อน นี่นะคะ ใส่ไปในนี้นะคะ เครื่องร่อน อ่ะ เดี๋ยวแบ่งให้เท่ากัน จากนั้นเราจะใช้มือเนี่ยค่ะ ตบค่ะ มือด้านซ้ายนะคะ อันนี้ก็เขย่าค่ะ เพื่อให้แป้ง เพื่อให้ข้าวร่วงลงไปข้างล่างค่ะ ผ่าน ผ่านเครื่องร่อนของเรานะคะ ตบๆค่ะอย่างนี้ค่ะ นะคะ ตบเบาๆค่ะ กระแทกกระแทกกันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไป ข้าวก็จะตกลงไปอยู่ข้างล่างนะคะ ไม่ยากค่ะ หอมไหมคะ หอมนะคะ หอมมาก คั่วใหม่ๆหอมมาก จากอันนี้ไม่ร่อนแล้วใช่ไหมคะ ไม่ผ่านแล้วค่ะ เนื่องจากเราโม่ได้อีกครั้งนึงนะคะ ถ้าไม่ผ่าน อ่าละค่ะ ตรงนี้มาดูอันนี้ เราก็จะร่อนอันนี้เหมือนกัน ใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ ตะแกรง อันนี้หลบไปก่อนนะคะ อ่ะ ตบไปเรื่อยๆค่ะ ในนี้ถ้ายังไม่ผ่านไปข้างล่างนี้ก็สามารถเอาไปไปโม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มาร่อน จะได้ละเอียดละเอียดอร่อยอร่อยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เก็บไว้ก่อน นี่เราก็มาดูร่อนอันนี้อีกอันหนึ่ง จะจะร่อนให้ดูอีกสักครั้งนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ไม่ยากค่ะ วิธีการไม่ยาก นะคะ ทำง่ายๆไม่ยากค่ะ เอาละค่ะ ตบนะคะเบาๆจับอันนี้ไว้ด้วยมือขวาและอันนี้แบมืออย่างนี้นะคะแล้วก็ตบมา มือนี้จะเป็นตัวเป็นตัวถ่ายน้ำหนักเป็นตัวให้น้ำหนักไปมือนี้ก็ไปกระทบกันนะคะ เบาๆน้ำหนักจะอยู่ด้านขวานะคะวิธีการร่อน เดี๋ยวในนี้ก็สามารถที่จะไป ไปไปปั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ พักไว้ก่อนนะคะเราจะร่อนให้ดูนะคะอันนี้ก็เหลืออีกนิดหนึ่ง นะคะดูวิธีการร่อนนะคะร่อนอย่างไรนะคะ ตบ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  นะคะ บางคนร่อนไม่เป็นนะคะจะเอาไอ้นี่ไปขูดเนี่ยมันไม่ดีค่ะ นะคะ สู้อย่างนี้ไม่ได้ถ้าร่อนไม่ผ่านก็ไปปั่นใหม่นะคะ ไม่ยากค่ะนะคะ อ่าละค่ะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวที่เหลือนี่เดี๋ยวเราจะไปปั่นต่อนะคะอ่าตอนนี้มาดูวิธีการเก็บข้าว เราก็จะเอาข้าวเนี่ยค่ะใส่ในจานนะคะ อันนี้คืออันนี้เป็นส่วนที่เราจะนำไปใช้ เทใส่จานเรียบร้อย อ่าค่ะตอนนี้ดูค่ะ อันนี้ข้าวนี้นะคะที่เราร่อนแล้วเนี่ย นะคะ นี่ค่ะนะคะเรียบร้อยนะคะ สวยงามค่ะหอมค่ะ เอาไปทำอะไรได้บ้างข้าวคั่ว ข้าวคั่วเนี้ย ข้าวคั่วข้าวเจ้าคั่วนะคะเราเรียกว่าข้าวเจ้าคั่วเราจะไปทำข้าวตูนะคะ เราเรียกว่าข้าวคั่ว วงเล็บก็คือข้าวเจ้า นะคะตอนนี้วิธีการไปคั่วเนี่ยเดี๋ยวก็ นะคะต้องเข้าไปดูนะคะว่าเขาคั่วกันอย่างไรนะคะ แล้วเข้าไปดูนะคะอันนี้อันนี้เราร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคั่วแล้วก็มาปั่นนะคะแล้วก็มาร่อนให้เป็นแบบนี้นะคะและจากนี้ไปก็จะไปทำข้าวตูนะคะเดี๋ยวก็ไปดูได้นะคะตามไปดูนะคะตอนผัดข้าวตูนะคะ ข้าวตูคงรู้จักกันนะคะข้าวตูก็ประกอบด้วยข้าวนะคะข้าวนี่คือข้าวข้าวคั่วนี่แหละค่ะข้าวคั่วแล้วก็ประกอบด้วยมะพร้าวนะคะแล้วก็ น้ำตาลนะคะแล้วก็แปะแซนิดหน่อยนะคะอันนี้เป็นส่วนประกอบของข้าวตูนะคะตอนนี้อยากรู้ว่าเขาผัดกันยังไงหรือเขาทำกันอย่างไรนะคะก็ตามไปดูนะคะเดี๋ยวเทปหน้าเราจะผัดข้าวตูให้ดูนะคะ เชิญมาชมได้นะคะเอาละค่ะวันนี้ข้าวคั่วของเรานะคะก็สำเร็จแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะแล้วก็ติดตามเราด้วยค่ะ ข้าวคั่วค่ะ ไปทำอะไรเอ่ยตอบมาซิ ตอบถูกจะให้รางวัลนะคะข้าวตูหนึ่งกล่องนะคะ <laughs> อ่าเฉลยให้แล้ว <laughs> เอาละค่ะแล้วตามไปดูนะคะติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ ข้าวคั่วค่ะ เดี๋ยวไปให้ดูใกล้ๆจะได้หอมๆ เอาละค่ะ หอมๆนะคะ ข้าวตูนะคะ ไอ้ข้าวคั่วนะคะ ยังไม่เป็นข้าวตูค่ะ เทปหน้านะคะ ดูกันนะคะ อ่ะ ข้าวคั่วค่ะ หอมค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ